สวัสดีทุกคน วันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Onmyoji อ่า เมื่อเรากลับมาอย่างนี้ก็แน่นอนนะสิ วันนี้มีตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วจ้า วันนี้ที่รอคอยเวอร์ กับตัวน้อง Suzuhiko นั่นเอง เค
ずっと自分の感情に縛られてき
ฉันชื่อแคนิสเอเวอร์ดีน สาวน้อยผู้มากับไฟ อ่า ไหนดูสิ สวยอยู่นะ อ้าว ยันทอง สามเปอร์เซ็นต์ งบเรามีอยู่ สองร้อย ใบเนาะ ไหนดูสิ อย่างแรกเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันก่อนเนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ครบรอบสี่ปี โอเค โอ้ เรามียันเปิดฟรีอยู่สองใบเนาะ ก็คือเรามีครบรอบห้าร้อยวัน อ่ะ แล้วก็มียันนี้หนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน เปิดกลับไปกลับมาเนาะ เป็นไรเอ่ย อ่ะ สายข้ามสตอรี่ ไม่สนใจจ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ
春のような心地よさね。
โอเค รับบทนางเดินแคทวอล์กแล้วหนึ่ง อ่ะ เดินไป อ่ะ เดิน เดิน อ่ะ อ่ะ ตึง หยือ หยือ อ่ะ อ่ะ ไป ไป เหว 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 อ่ะ ไป อ่ะ เดิน อ่ะ ก้าวซ้าย ก้าวขวา อ่ะ ไปจ้ะ ไปต่อ เริ่ม เริ่มเหรอ สวยอยู่นะ ว่าแบบ
人間の祭りって楽しいね。
สวัสดีเรา Onmyoji ทั้งหลาย คืออะไรอ่ะ ครบรอบสี่ปี โอ้ ปลื้มอกปลื้มใจ สี่ปีแล้วเหรอ เร็วๆหน่อยดี ฉันคือผู้แข็งแกร่งของรอบสี่ปีนี้ ฉันอยู่มาสี่ปีมันก็แข็งแกร่งมากพอแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ ยันเหรอ อ๋อ ห้า สิบ อ่ะ จากสิบใบเหรอ หรือยังไงอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ขอแชร์ก่อน โอเค แชร์เรียบร้อยแล้ว ไปต่อเลย เราได้ยันฟรีมาปะ อ๋อ ได้มาสิบใบ ก็ไม่แย่ โอเค มียันฟรีมาสิบใบมาเปิดละ อันนี้ค่อยรับแล้วกัน เลทสามทับสาม ไม่ซ้ำหนึ่งตัว โอเค ก็ไม่แย่ ขอดูก่อนว่าเราขาดตัวไหนบ้าง ที่เรามีสิทธิ์จะได้ในตัวแรก ไหน ชิกิงามิ ก็คือตอนนี้เรามีขาดแม่นก ซึ่งอยากจะบอกว่าเราเก็บเศษใกล้ครบแล้วเว้ย ถ้าออกนี่คือร้องไห้ โอ้ น้องคางูยะก็ยังไม่ได้ แล้วก็ฮิกัง โอเค มีแต่ตัวเลิศๆ อุ๊ย นอน โชคุเล เราขาดโชคุเล แล้วก็นอนใหม่ Suzuhiko มา พร้อม ได้เลิกเปิดยันของเราแล้ว เปิดฟรีสองใบก่อน น้องเป็นไฟ ความร้อนแรง ก็คือไฟวาดไงวะ เฮ้ย พวกเธอเห็นอะไรไหม เธอดูสิ เฮ้ย แกดวงฉันมาเหรอ แม่ ร้องไห้นะ กรีดแล้วนะ ใบแรก ยันฟรี แม่ วิสิบเก้าเมกตัวอะไรอ่ะ โอ้ my god โอ้ my goodness โอ้ อะ โอ้ คางูยะ เฮ้ย ดีนะ ยังไม่ เอ้ย ยังไม่เคยได้เลย เฮ้ย ก็ไม่ได้แย่ แกยันฟรีอ่ะ ใบแรกเลยอ่ะ นิมิตหมายอันดีปะ สวยอ่ะนอน
冷たい世界にいるより
พอดีเลย
私はみんなと一緒にいたい。
จับใส่ทีมกิจกรรมเลยจ้า ความสวยและความเจ็บความฉ่ำ แชร์ไว้ก่อนทีหนึ่ง แกมันเหนือความคาดหมายมาก เฮ้ย โอเค ปลดล็อกแล้วตัวไม่ซ้ำ มา ใบฟรีอีกใบหนึ่ง เมื่อกี้เราวาดรูปไฟ สัก ถ้าเราวาดอีกสักรอบมันจะไม่ขลัง เราต้องวาดรูปอื่น จึ๊บ อ่ะ วาดดาวไปก่อน เบสิก เบสิก ไปเลย ก่อนเราจะมาเริ่มกันนั่นเอง อ่ะ ไม่แย่ ไม่แย่ มา ของจริงมาแล้วจ้า สิบใบ เดี๋ยว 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 แก้เคล็ดก่อน ครบรอบสี่ปี โอ้ ได้น้องกบแล้ว เราต้องเปิดสักสี่สิบใบในยันเทาก่อน เพื่อแก้เคล็ด ฉลองให้สี่ปีเขาหน่อย สี่ปีแล้วนะเว้ย มา พร้อมแล้ว มายกมืออธิษฐาน รูปไฟอ่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ อยากได้น้องมาก ไหว้ละ มาเถอะ ไหว้ละ พนมมืออยู่นะ นี่พนมมืออยู่
私に祈りを捧げなさい。
คือชีมีการันตีร้อยใบต่อ เอส เอส อาร์ แบบสุ่มตัวหนึ่ง โอเค ร้อยใบก็ได้สุ่ม ก็ไม่แย่ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ไปจ้ะ แต่ก็แอบเสียดาย คิดว่าเปิด การันตีไม่ซ้ำใบแรกนึกว่าจะได้น้องเลย แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ตอนแรกคิดว่าจะได้แม่นก เอ พี ก็คือเก็บเศษได้ห้าสิบเศษแล้วไง ถ้าออกนี่คือร้องไห้พูดเลย ร้องไห้ ถ้าออกคือร้องไห้ แต่มันดูมีแววความเค็มๆ เกลือๆไหม เอิ่ม ว่าต่อไป รูปหัวใจก่อน จึ๊บ อ่า มีปีกด้วยความสวย เพื่อความสวยและความเจ็บความฉ่ำ เฮ้ย แต่มันเปิดเร็วไปปะ
大丈夫？
เปิดเร็วอย่างนี้ไม่แน่ เราเปิดไปกี่ใบแล้วนะ สาม อันนี้สามสิบปะ สามสิบหรือสี่สิบจำไม่ได้ละ ไม่ได้นับ
人間に狙われず
แต่เราเกลือมาหลายเลทแล้วนะเว้ยแก
毎日を送りたい。
เฮ้ย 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 แก กี่ใบแล้ววะ เมื่อเรามีเก้า โอ้ สามสิบ ใช่ไหม ใช่แหละ ไปต่อ รูปอะไรดีวะ รูป น้องมีคาถา อ่ะ วาดคาถา ติ้ง วงกลม เออ มันคืออะไรอะ กระดิ่งไง กระดิ่ง เออ มองให้เป็นกระดิ่ง เลิศ อ่ะ อมยิ้มจุบปะจุบ ใจเย็น
言ったはず。
อย่าบอกนะว่าการันตีร้อยใบนะ
賑やかな場所は嫌いだ。
ร้องไห้นะ ความเกลือไม่เคยออกไปจากฉันเลยเหรอ
私を呼んでいるようね。しんしんと雨が降る。私を呼んでいるようね。
แม่ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมมันเป็นอย่างนี้ สักหน่อยดิ แก้เคล็ด อ่ะ อ่ะ รับไปก่อน หนู
ずっと自分の感情に縛られてきた。
หนูมาหาพี่เถอะพี่ไหว้ล่ะ ลูก เดี๋ยวนะ ขอดูรายละเอียดนางก่อน
ずっと自分の感情に縛られてきた。
โอเค เอิ่ม ไหนขอวัดนะ อ่ะ ผู้หญิง ดูให้เป็นผู้หญิงนะ จึ๊บ อ่า มีผมความสวย อ่า ตึ๊บ ตึ๊บ อ่ะ เลิศ แม่ เอางี้จริงเด็ไม่เหลืออะไรเลย ทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมคุณพี่ถึงทำอย่างนี้กับน้อง เฮ้ย นี่มันไม่ถูกต้อง นี่มันไม่ใช่แล้ว ทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแก เฮ้ย แม่ อะไรอ่ะ ออกมา ออกมา สักตัวก็ได้อ่ะ ตัวซ้ำตัวอะไรก็ได้มาเถอะไหว้ล่ะ ขอร้อง
ついに俺様の出番だぜ。
เออ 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 มีลุ้น อู้ โอ้ย หัวใจเต้นแรงมาก โอ้ เฮ้ย โอ้ย ออกมาอย่างสาว เธอสิมาออกอีหยัง ขอตัวดีๆไม่ได้หรอ มาทำไร มาเอาอะไร มาเอาอะไร เดี๋ยวนะ quest เกลือสี่ร้อยใบของฉัน แม่ เดี๋ยวนะ quest เกลือสี่ร้อยใบ เคลม เรียบร้อยจ้ะ ไม่แตก โอ้ เงาแค้นเหรอ เราเป็นเงาแค้นใช่เหรอ ออกมา เธอ quest เกลือสี่ร้อยใบเมื่อกี้ถ้านางไม่ออกนะคือฉันเสร็จสี่ร้อยใบเลยนะ quest เกลือ เฮ้ย
勝利の兆しが見えてきました。
ร้องไห้นะ กี่ใบแล้วนะ ร้อยใบยัง แปดสิบ รับก่อน แปดสิบ มา ผีเสื้อ ผีเสื้อวาดยังไงวะ อ่ะ ผีเสื้อ อ่า ผีเสื้อ ดูให้เป็นผีเสื้อเนาะ นางอันดน เธอเป็นเงาแค้นฉันใช่ไหม ออกทุกเลทเลย มาทุกเลท
ついに俺様の出番だぜ。
ไม่มีเลทไหนที่ไม่เคยมา อย่างน้อยขอตัวซ้ำ ขอตัวซ้ำตัวอื่นได้ไหม ถ้าจะมาซ้ำ นางอันโดนกับนางโยโตเดี๋ยวเธอมากับฉันทุกเลทเลยนะ เธอไม่คิดจะเรียกเพื่อนเธอมาเลยเหรอ เธอจะมาเองทุกเลทอย่างนี้ไม่ได้ มันไม่ถูกต้อง สิบใบสิ เราจะไปให้สุด มา รอบนี้การันตีร้อย ร้อยครั้งแล้วนะ ก็คือได้ เอส เอส อาร์ เอส พี หนึ่งตัว อ่ะ รอดูตัวสุดท้าย วาดรูปอะไรดีอ่ะ รูปไฟแล้วกัน เธอว่าฉันจะเกลือไหม กดหนึ่งว่าเกลือ กดสองไม่เกลือ
あら、いじめられるのがお好きなようね。起きて、教え子たち。
อ่ะเกลือจ้ะตัวสุดท้าย
起きて、教え子たち。
มา ได้อะไร โอ้ แม่ โชคุเล่ แม่ หนูอยากได้เขามานาน เฮ้ย ไม่แย่นะ ไม่ซ้ำด้วย ตัวนี้ยังไม่มี แม่ โอ้ my goodness คุ้มอยู่ เท่ากับ <laughs> คุ้มอยู่เท่ากับ เฮ้ย อ๋อ มันไม่นับเป็นสามทับสาม เพราะว่าเป็นตัวการันตีเปิดร้อยใบ โอเค ไม่แย่เท่าไหร่ ไม่แย่เลยแหละ ไปต่อ ต่อเจ๊ ต่อเลย นอน หนูจะจบที่สองร้อยใบแน่ๆ
ずっと自分の感情。
เราให้เรทนี้ของ ไอ ดี หลักสองร้อยใบ เมื่อกี้ว่ารูปอะไรวะ รูปไฟ เราจะไม่ยอมแพ้กับไฟ ไฟคือความร้อนแรง ไปอีก ไปอีก เริ่มเหรอ ไปอีก สะบัดไป ไปเลย มา เข้ามา ให้หมด มาเลย
人間に狙われず
ตัวอะไร ไม่เกี่ยง
毎日を
เข้ามา
たい。
มาเลย เริ่มเลย บางทีก็งงว่าตัวเองเป็นไร งง ขน้อยเสื้อว่าทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ งง ไปต่อ อืม มีรูปอะไรยังไม่วาดวะ เอิ่ม เอิ่ม วงกลม เป็นวงกลมหนึ่งวง อ่า ที่มีเส้นผ่ากลาง อ่ะ กลายเป็นอะไรวะ อ่ะ คิดซะว่าเป็นแตงโม แตงโมเป็นอย่างนี้เหรอวะ เฮ้ย อันนี้ฉันอยากรู้จริง โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอทาเกะมารุ โอทาเกะ เอช พี ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่ามีแล้ว เก็บเศษเอาด้วยที่มีอ่ะ ใช่ไหมวะ
鈴鹿山のすべてを守る。
ไม่ ฉันเปิดได้ ฉันไม่ได้เก็บเศษปะ นั่งไง โอ้ช่างมันเถอะ อย่างน้อยก็เปิด มาจ้ะ ครบละ สามทับสาม แต่ไม่ยอมจะไปสองร้อยใบ เพราะจะเอาการันตีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งไม่รู้จะเป็นตัวอะไร ก็ไม่รู้ เลิศ แคปไว้ก่อน สวย ไปเหรอ ไปต่อ เริ่มเหรอ ไม่ยอม สิบใบสี่ ไป ไป ห้าสิบ ห้าพัน ห้าแสน ห้าหมื่น ห้าล้าน
ずっと自分の。
สองไปต่อ อะไรเนาะ เราจะ เมื่อกี้เราวาดรูปอะไรวะ แตงโม ต่อไปวาดรูปนกแล้วก็ อานกมีปาก อ่า วงกลม อันนี้เป็นหัวนก อันนี้เป็นตัวนก อันนี้เป็นขา เออ นกหรือลูกเจี๊ยบวะ ต้องมีปีกด้วย อ่า ปีก ชึบ อ่า ดูให้เป็นนก นี่คือศิลปะชั้นสูง ไม่มีใครสามารถวาดแบบนี้ได้อีกแล้ว ดูนะ ดูไว้ ดูไว้เลย ฮะ เห็นไหมนก เมื่อกี้นกออกเลย นกกระเรียน <laughs> เป็นไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไง สัตว์ปีกทั้งนั้น ก็ไม่ได้ซีเรียสอะนะ ก็ได้มาแล้วอะ ก็ได้ไม่ซ้ำมาสองตัวแล้วอะ ไปต่อ ความอกหัก ฉันอกหัก หัวใจต้องแตกสลาย เฮ้ย มันก็แอบเศร้าอยู่นะ ทำไมอะ ทำไมเราไม่ถูกเลือกให้ได้อะ น้องไม่รักเราเหรอ ทำไมไม่เป็นเราอะ
私の一番大切なお友達、
ทำไมอะ
会いに来たわよ。
ทำไมอะ เป็นเราไม่ได้เหรอ เป็นเราไม่ได้เหรอ ฉันชักจะโมโหแล้วนะ มา วาดลูกไฟอีกลูกหนึ่ง จึ๊บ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  อ่า วงกลม ระบายสี มันคือลูกไฟจริงๆใช่ไหม เรายังไม่วาดดวงจันทร์ปะ ใช่ยังไม่วาด หรือเราจะวาดโคมไฟดี วาดอะไรดีนะ เปิดเร็วอย่างนี้ไม่ได้ชัวร์ ไม่มีตัวอะไรออกแน่ๆ ไปรอหวังการันตีตัวสุดท้ายตรงอีกใบที่สองร้อยนะ
起きて、教え子たち。
นั่นไง หกเปอร์เซ็นต์ยันทองก็ไม่แย่ สาธุออกเถอะไว้ล่ะ แก้เคล็ดก่อน หรือว่ามันเป็นเพราะเรามาแก้เคล็ดยันนี่วะ มันเลยไม่ออก แม่
ずっと自分の感情に縛られ。
ไหว้ล่ะ ไปต่อ อืม เมื่อกี้เราว่าเราจะวาดรูปอะไรนะ อ๋อ ดวงจันทร์ เป็นดวงจันทร์หนึ่งดวง ที่มีดาวหนึ่งดวง คือน้องสวยมาก อยากได้มาประดับ ไอ ดี สักหนึ่ง สวยจริง เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ขอเน้นสวยไว้ก่อน ไม่เราไม่เน้นเก่ง เราเน้นสวยไว้ก่อน
紙に舞い踊る命を与え。
นอนต้องมาอยู่ค่ายเดียวกับนางนุย และนางคินาระ อ่ะ จึบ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  รูปอะไรวะ งง ว่าจะวาดยัน ยันสี่มุม แต่มันไม่น่าจะได้สี่มุม เฮ้ย อันนี้อยากรู้จริงๆว่ามีใครเกลือ เกลือแบบฉันไหม มีใครเกลือแบบฉันไหม เกลือแบบนี้อ่ะ เกลือขนาดนี้มีใครไหม
言ったはず、賑やかな場所は嫌いだ。
หรือไอดีไอดีนี้โดนสาปแล้วเหรอ ไอดีนี้โดนสาปเหรอ ทำไมมัน มัน มันขนาดกี่ใบแล้วนะ
ずっと自分の。
เจ็ด แปด อีก อ่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ อ่า ซึบ อ่า ไป ไปละ รูปอะไรก็ไม่รู้วาดไปเถอะ ถ้าคนเขาจะมีใจ อยู่เฉยๆ เขาก็มีใจ ถ้าเขารักเรา เรานั่งอยู่เฉยๆ เขาก็มาหาเราอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปพยายาม เราไม่ต้องพยายามหรอก ถ้าคนมันไม่ใช่ ยังไงมันก็ไม่มา เนี่ย พูดแล้วจะร้องไห้ กาชาเกม Onmyoji ก็เหมือนกับความรัก คนมันไม่ใช่ ยังไงมันก็ไม่มา อ่ะ สักหน่อย เมื่อก่อนวาด อ่ะ หัวใจมีปีก นางมาบ่อย เมื่อไหร่วาดแล้วมาตลอด แต่ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ไม่เคยมาเลย ฉันว่าค่ายเน็ตอีนางเกลียดฉัน ฉันว่านางเกลียดฉันแน่ๆ นางสาปไอดีฉันแน่ๆ ฉันดูฉันรู้เลย โอ้โห ยันฟ้ารัวๆ ได้เอาไปแลกบัตรฟ้ารวยแน่ๆ ฉันพูดเลย ฉันรวย ฉันรวยบัตรฟ้าแน่ๆเรทนี้ อีกกี่ใบนะ
ずっと自分の感情に。
หกเจ็ด แปด เก้า สิบ อีก อีก อ่ะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดให้ ซื้ออีกสักสิบก็แล้วกัน พอแล้วนะ เหลือไว้เล่นกิจกรรมมั่งสักห้าพันหยกเนี่ย ไว้เลทหน้าด้วย วาดรูปอะไรดีอะ มาเถอะ อ่ะ มาเถอะแล้วกัน เถอะ อ่า เถอะ เถอะ มาเถอะ อย่าบอกว่านางอันดนจะออกอีกนะ ร้องไห้นะ เออ ฉันร้องไห้นะ
しんしんと雨が降る。私を
อ๋อ ลืมบอก วันนี้จะเปิดสอง ไอ ดี นะ อันนี้ ไอ ดี หลัก เดี๋ยวจะไป ไอ ดี รองด้วย ไอ ดี รองมีไม่กี่ใบมั้ง ห้าสิบหรือสาม ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้ ไอ ดี รอง เกลือ มาตัวอะไร โกเซน ตัวที่เท่าไหร่เอ่ย อืม ก็ไม่ได้แย่แหละ ก็ เออ ตัวมันดีแหละ ฮัลโหล แม่ หนูร้องไห้ หนูจะร้องไห้ เลือกได้กี่ตัวหนึ่งตัว เอ้า ไหนว่า อ้าว นึกว่าเลือกได้สองตัว นึกว่าร้อย ร้อยละหนึ่ง เอาอะไรดีอะ ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ยังไม่ครบ อ่า เดี๋ยวค่อยมาเลือกที่หลังก็แล้วกัน เนี่ยทุกคน มันดีตรงนี้เนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่มี เห็นไหม เราเลือกได้เลย มีหลายตัวด้วย ใครยังไม่มี หกพัน ใบฟ้า อย่าลืมมาซื้อ เนี่ย ได้น้องกบ มี skin ด้วย skin เอส พี สี่สิบ ใบ skin เอส พี นะ ถ้าใครอยากได้ น่ารักอยู่นะเนี่ย เห็นไหม เออ นอนไม่มาจ้ะ ร้องไห้ ขอไปดูก่อนมีใครได้ไหม โอ้เพื่อนฉันก็ได้เยอะอยู่นะ นี่ไง เพื่อนฉันได้ด้วย ซูซูฮิโกะ โอ้ โอ้ my goodness โอ้ อ่า เขาได้ด้วยแก ทำไมเขาได้ฉันไม่ได้บ้าง ไม่เป็นไร เรามาดูผลประกอบการกันก่อน
雪月風、ことごとくこの絵筆に宿らせましょう。
ผลประกอบการวันนี้ โอทาเกะหนึ่งตัว อ่ะ
みんながいてくれる
น้องคางูยะ
もう月を見上げなくても大丈夫。
ไม่ซ้ำ ออกใบฟรีใบแรก ก็ไม่ได้แย่ เลิศ ยังไม่มีน้องด้วย เอาไปเล่นกิจกรรมพอดี แล้วก็ ไหน อ่ะ อันโดน หนึ่งตัว โกเซน หนึ่งตัว โชคุเล่ หนึ่งตัว โอเค เรายังไม่มี ก็คือเราได้ไม่ซ้ำมาแล้วสองตัว เดี๋ยวไปเล่นกิจกรรม เอาน้องกบ เอส พี ด้วย เราก็จะได้ไม่ซ้ำสามตัว ก็ไม่แย่ สาม สี่ ห้า โอเค สองร้อยใบ ได้มาห้าตัว ไม่ได้แย่เท่าไหร่ อ่า โอเคทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ บ๊ายบาย ไปละ